และนั่นคือที่ชกคู่เอกทั้งสี่คู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง
เวลาครับ
YouTube ทิตกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่แรกของรายการศึกเฉลิมพระเกียรติมวยไทยครับที่เวทีมวยชั่วคราวท่านนท่าน้ำนนทบุรีเป็นการชกกันระหว่างสแกงามจิตเมืองนนท์ครับกางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ ของมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับสแกงามเป็นฝ่ายชนะน็อกได้ครับในยกที่สองไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับชนะสกลพัฒน์โชติบางแสนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วมาสะดุดแพ้ฟ้าลั่นมวยพยกเจ็ดเจ็ด
รู้เขาเลยครับ
ล่าสุดแพ้เดชพิชัย นาวีอันดามันขณะที่เสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ฟอร์มหลังแพ้แตกโชควิทยาโชติบางแสนแล้วมาแพ้เพชรเมือง เพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองล่าสุดนอกยกสองชาติพิชิตสอสอชิตเมืองแปดริ้ว ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่สแกงามครับได้เปรียบห้าต่อสี่บนเวทียกที่สองครับ หลับไม่หลับหล่นไม่หล่นมาติดตามครับนี่ครับแข้งซ้ายอัดเข้าไปก่อนครับสแกงาม
และช่วงนี้ชาวฮาพยัคฆ์ก็ถือว่ากำลังเป็นค่ายที่มาแรงนะครับ
นี่ครับหมัดหน้ากระแทกครับนี่เตะขาเจาะยางครับเสือใหญ่
จากรุ่นเยอะ
ตามเกมตามสไตล์ของเขาแล้วครับ
ค่ายอีกคนหนึ่งนะครับ
เรียนย้ำให้ทราบว่าสแกงามเคยเอาชนะน็อกมาได้ครับ
ตัวเล็กใจใหญ่ครับ
วันนี้เปิดโอกาสให้เสือใหญ่แก้มือล้างอายอีกครั้งครับเกมจะจบแบบไหนครับ นี่ครับเตะขาเกี่ยวได้แล้วสับอัดเข้าไป
ต้นยกที่แล้ว
เวทีมวยชั่วคราวท่าน้ำนนทบุรีต้องบอกคนเยอะมากๆครับ
เสือใหญ่ใช้การสูงเลยนะครับแล้ว
ภายในเวทีมวย ท่าน้ำนนทบุรี
โดนน็อกมาแล้วนะครับในยกนี้
นี่ครับแข้งขวาอัดเข้าไป เตี้ยกว่าพอสมควรครับ กรรมการผู้ชี้ขาดพลอาจารย์ดวงดาวจิตจาอาจารย์จิตจาดวงดาวพาลัม
ใจครับของเสือใหญ่ เสือใหญ่ล่าสุดก็บอกว่านี่คู่บารมีนะครับของเสียใจสุโขทัยครับ วันนี้ส่งมาร่วมสร้างสีสันนะครับในความไกล ยอดมวยมหาชนครับ
นี่ครับขวาไม่ถึงโดนฮุกซ้าย พลาดก็มีสิทธิ์หลับหล่นด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งเสือใหญ่แล้วก็สแกงามนี่ครับศอกขวาฟันโอ้ยโดนฮุกซ้ายทำท่าสะดุ้งครับทางด้านสแกงาม
ตั้งแต่มือเลยครับสแกงามตั้งตอนโต้ได้นะครับ ล่าสุดนั้นเสือใหญ่ก็เอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาอย่างเด็ดขาดเลย
นี่ครับซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆแข้งหน้าครับ
โดนไปก่อนครับถึงเอาชนะน็อกได้
นี่ขยับ ไม่ถึง
สแกงามพยายามเย็นลงนิดนึงออกมาชกเหลือเกินครับ
นี่ครับตั้งรับจังหวะสองครับสแกงาม
ยกการสูงครับ
ขยับฮุกซ้ายแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าจังหวะนี้
เสียชุดสองครับเสียชุดต่อ ดูนะครับไม่มี
นี่ครับซ้ายหน้าของสแกงาม
เสือใหญ่ก็ไม่หนีเหมือนกันครับบนเวทีกิจจาดวงดาวพารา
อุ้ยศอกขวาไม่ถึงครับแม่ถากไปนิดเดียวครับทางด้านสแกงาม
ทำได้นะครับ จะได้การ
รอดูครับว่าจะน็อกหรือไม่ครับหมดยกที่สองนะพักให้น้ำก่อนครับ
ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานทั้งคู่
บนเวทียกที่สามครับมาดูครับว่า
กันแล้วครับซ้อม
เกมจะจบแบบครบยกหรือว่าไม่ต้องพึ่งไปคะแนนครับ
มวยดีๆ
ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านเสือใหญ่
เป็นรายการพิเศษ
เป้าหมายคือต่อยหมัดนะครับ
เฉลิมพระเกียรติ
นี่ครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายของสแกงามก่อน
ยกที่สาม หลังต่อครับ
เตะขาเจาะยางอัดเข้าไป
ไม่ครับ
แข้งซ้ายเนี่ยพยายามจะดีดซ้ายหน้าครับเสือใหญ่ฮุกซ้ายเติมเข้าไป
ยกไปขวาแต่ว่าขวาซ้ายหน้านะครับยึดเบรกทางด้านของเสือใหญ่ครับ เดินเข้าไปครับเสือใหญ่
นี่ครับถีบซ้ายนี่ครับซ้ายโอ้ย เตะซ้ายไม่ถึงก็โดนขวาลงโทษครับทางด้าน สแกงาม เสือใหญ่ขยับเดินแล้วครับดูจ้องตาเขม็งนะครับ ความมุ่งมั่นตั้งใจครับดูครับว่าจะต่อยสแกงามหล่นหรือไม่ครับหรือว่าจะโดนแข้งของสแกงาม
แต่ว่า บนเวทีนี้เข้มข้น
รอติดตามครับเนียบแข้งซ้ายหน้า
ตอนนี้จริงๆครับ สแกงามขาเข้าไปครับเสือใหญ่ยกการสูง
ขยิบขยับถีบซ้ายเบรกไว้
หลังจากนั้นเพลงมาเป็นพิเศษบอกว่าเน้นเน้นเลือกเลือก
เนี่ยเก่งเก่งกำปั้นขวานั่นนะครับทางด้านเสือใหญ่ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ
แต่ว่า ดูขาเป้าที่สองนะครับสแกงามสนับซ้าย
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ต่อยเลยครับ ยังนี่ครับเขี่ยขาล่างสแกงามยังดูใจเย็นครับตั้งรับจับทาง
รวมทั้งพลังของเสือ
ขยับจิ้มหมัดนี่ครับโอ้ยน้ำกระจายครับขอบเวทีนี่ภาพเสียงมันชัดเจนแบบนี้นี่เองครับ
ครับ ที่ครับคู่นี้
นี่ครับแข้งซ้ายของสแกงาม
ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ดีครับดีดีครับ
นี่ครับซ้ายยาวๆอัดเข้าไปครับ
ขาดีไว้ดีครับสแกงามยังไม่กล้าที่จะแข้งขวาเลยครับทีดี
แล้วก็ถีบซ้ายไว้เบรกไว้อีกที ซ้ายไม่ถึงก็เตะขาเจาะยางอัดเข้าไป
ยุบ กำลังลงไป
นี่ครับโอ้
โอ้ย
โดนหมัดฮุกซ้ายนี่น้ำกระจายทุกดอกครับทางด้านสแกงามแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
เอาเล็ก
เสียบเตะขาเจาะยาง
ส่วนฝั่งนู้นเสือใหญ่
ยืนอยู่กันตรงมุมนี้นะครับ
เตรียม
เนี่ยเตะขาอัดเข้าไป
สองคนครับโอ้โห
แข้งซ้ายหน้าครับโอ้ยขวาลำตัวนี่ครับซ้ายลำตัวอัดเข้าไปครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับหมัดของทางด้านเสือใหญ่
เอาละครับ
สแกงามจะทนพลังกำปั้นหมัดของเสือใหญ่ได้หรือไม่ครับ
จะเป็นเหยื่ออย่างสแกงามได้หรือเปล่า
นี่ครับซ้าย
ขวา เชียร์เสือใหญ่นี่ต้องใจเย็นๆนะครับ
เกี่ยวได้ฮุกอุ้ยฮุกซ้าย
แต่ว่าสแกงามบอกเดินได้ยาวครับ
เตะขาเจาะยางขยับถีบซ้ายเบรกไว้ นี่ครับพยายามจะเตะขาครับทางด้านสแกงามเตะขาคืนบ้างครับเกี่ยวได้ฮุกซ้ายแม่ถากไปครับจังหวะนี้ น่าลุ้นนะครับหมัดของเสือใหญ่ นี่ครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายก่อนครับสแกงาม ตั้งรับจับทางครับมีแข้งซ้ายหน้าคอยสกัดการเดินต่อยหมัดของเสือใหญ่ ขยับโยกไม่ได้จังหวะช็อตนี้ครับถีบขวาเบรกไว้ หมดยกที่สองครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับจะจบแบบครบยกหรือไม่ครับหรือว่าไม่ต้องพึ่งใบคะแนน นี่ครับยกนี้สแกงามเปิดเกมเดินจับในครับเสียบเข่าซ้ายเสือใหญ่พยายามจะต่อยหมัด จับในได้เสียบเข่าขวาครับสแกงาม เทียบเข่าขวาแหม่จังหวะนี้ครับติดอยู่ข้างเชือกครับกรรมการกิจจาแยกมาทั้งคู่แล้วก็เดินเร็วขึ้นครับยกนี้ฟันศอกขวาอัดเข้าไปจับในได้เป้าหมายของ เป้าหมายของสแกงามคือจับในตีแล้วครับ ดูว่าจะตีได้หรือไม่ครับฮุกซ้าย ต่อยขวาฮุกซ้ายครับนี่ครับพลาดนี่มีสิทธิ์หลับด้วยกันทั้งคู่ครับจับในเด้งเข่าขวาลากมาสแกงามนอกของ นอกของเสือใหญ่ในของสแกงามบ้างครับเสียบเข่าขวา นี่ครับจังหวะนี้ครับบิดแล้วก็หักเททิ้งออกไปครับ ยังคงเดินต่อเนื่องครับสแกงามโอ้เสือใหญ่ต่อยหมัดหนึ่งสองครับ ไอ้เตะขา ดักแทงซ้าย สู้ทุกรูปแบบนะครับทางด้านสแกงามเสียบเข่าซ้าย นี่ครับโดนหมัดโดนบวกศอกครับ เมาครับสแกงามออกอาการเมานี่ครับโดนลำตัวโอ้โอ้ยโอ้ยแข้งซ้ายแข้งซ้ายเสือใหญ่พยายามจะนี่เตะขาฮุกซ้าย ฮุก นี่ครับหมัดขวาที่มันศอกขวาอัดเข้าไปโอ้โหมันจริงๆครับเตะขาเจาะยางได้ กรรมการบังนิดหน่อย นี่ครับใครพลาดก็มีสิทธิ์หลับหล่นได้ทั้งสิ้นครับ ฟันศอกขวาหนึ่งสองสามฮุกซ้ายโอ้โคตรมันครับโอ้โห นี่ครับเตะขา เสียบเข่าขวาอัดเข้าไปครับสแกงาม ดูครับโอ้โอ้โห สุดมันครับดูครับชกกันนี่ครับศอกขวาฟันเข้าไป ไม่ดูคู่นี้จะดูคู่ไหนครับ นี่ครับอืมอืมแข้งซ้ายสแกงามออกมาผ่อนหน่อยครับ แข้งซ้าย ขยับขยับต่อยหมัดหนึ่งสอง นี่ครับซ้าย จังหวะนี้ครับ กรรมการบัง เนี่ยเสือใหญ่เดินเร็วขึ้นครับ ไอ้ รวบใต้ปี นี่ครับสแกงามเหมือนจะผ่อนเกมออกไปครับแข้งซ้าย นี่ครับโอ้ยต่อยหมัดหนึ่งสองครับเสือใหญ่ นี่ครับโดนบวกศอกขวา โอ้เจียนอยู่จะโอ้โหหมดยกที่สี่ครับแม่โอ้โหดูกรรมการ นี่ครับขาประจำอยู่แล้วครับโอ้โหสุดมันครับแต่พักให้น้ำก่อนครับ ดูครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับมาดูครับว่าเกมจะจบแบบไหนครับสามนาทีที่เหลือ โอ้โอ้โหโดนศอกขวาอัดเข้าไปครับ สแกงาม ออกมายกนี้ตั้งรับจังหวะสองครับคุมเกมคุมสถานการณ์ครับโอ้โห นี่ครับแต่เสือใหญ่ยังไม่ละความพยายามครับ เนี่ย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับ ดูช็อตสุดท้ายใครจะได้ครับ ขยับโยกเข้าไปครับเสือใหญ่ แข้งขวาฮุกซ้ายรวบใต้ปีก จังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ มั่นใจในผลงานทั้งคู่ครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ เนี่ยต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับโอ้โหสุดมันครับคู่นี้ ภาพเสียงเป็นไงบ้างครับคอมเมนต์หน่อยครับทางเพจโมเดลเจ็ดแปดเก้า รู้สึกว่าสัญญาณที่นี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคอมเมนต์บอกนะครับภาพเสียงชัดเจนไหมครับ นี่ครับต่างฝ่ายต่างคนยืนละฝั่งของเวทีแล้วครับสแกงามเองก็มั่นใจเสือใหญ่เองก็มั่นใจครับ อยู่ที่กรรมการครับว่าจะชอบแบบไหนครับ หมดยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ สู้กันแทบตายสุดท้ายครับว่า สิ่งนี้มันยิ่งใหญ่เหนือก็คำว่าชัยชนะครับเดี๋ยวดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับกรรมการกิจจาดวงดาวพารามรวมรวบรวมใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้สแกงามจิตรเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปแบบสุดมันครับ โอ้